คือตัวดิฉันเองเนี่ยนะคะจะบอกว่าโดนเยอะมากอ่ะวันนี้ก็ต้องบอกอีกว่าโดนเยอะจริงๆ และฉันก็ไม่เคยไปล่ำร้องดราม่าบอกว่าโอ้โหโดนขนาดนี้ไม่มีใครมาช่วยเหลือเลยอะไรมันเราต้องคิดอย่างเดียวค่ะว่ามาก็มาเองทำก็ทำเองด่าก็ด่าเองเพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดผลอะไรแม้กระทั่งตอนที่ฉันโดนสนธิลิ้มฟ้องเนี่ย นะคะก็ไม่ได้มีใครให้ดิฉันสักบาทมีแต่พวกเราเนี่ยแหละค่ะนะคะที่เป็นแฟนเพจของ ผู้หญิงคันปากที่โอนเงินเข้ามาช่วยเหลือซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายแล้วก็ไม่ได้ให้กันหลายคน ก็ต้องขอบคุณหลายๆคนนะคะโดยเฉพาะมีอยู่คนหนึ่งดิฉันเข้าไปดูโปรไฟล์ก็ปรากฏว่าแกเป็นหมอแล้วยังอายุน้อยอยู่เลย แล้วก็ไม่เคยเห็นมาเม้นอะไรเลยนะคะโอนมาให้แล้วก็บอกว่าช่วยพี่ป้อม กรณีนี้ไว้สู้คดี พอก็ไปดูโปรไฟล์แล้วก็ต้องบอกว่าโอ้เรามีคนที่ คือคิดว่าน้องเป็นสลิ่มด้วยซ้ำไหมอะค่ะ แล้วคิดว่าแกหน้าก่อนหน้านั้นแกน่าจะเป็นแหละก็ช่วย นะคะแล้วดิฉันไม่เคยไปขอ แบบไม่ใช่เคยไปโพสต์ว่าโดนอย่างนั้นอย่างนี้ขอนู่นไม่เคยค่ะและถ้าไม่พูดก็ถ้าไม่มีคนรู้ นะจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยนะ ตอนที่ศาลนัดครั้งแรกนะคะเพื่อที่จะไป เขาเรียกอะไรศาลนัดครั้งแรกนัดคู่กรณีครั้งแรกไปเลยนะคะก็พอดิฉันเห็นสนธิ ตอนนั้นดิฉันมีความรู้สึกอยู่อย่างหนึ่งนะเพื่อนๆค่ะอันนี้พูดเลยนะ ความสิ่งที่สนธิทำเนี่ยดิฉันไม่ได้ลืมหรอกและดิฉันไม่ได้บอกว่าเขาทำถูก แต่ณวันนั้นเนี่ยนะคะมันเป็นแค่ผู้ชายคนหนึ่งนะคือผู้ชายแก่ๆคนหนึ่งที่ยืนโทรมๆอยู่อย่างนั้นน่ะ และตัวดิฉันเองเนี่ยเป็นเด็กนะคะคือเป็นเด็กกว่าเขาและเราก็เป็นคู่กรณีกัน และความเป็นคนไทยอ่ะซึ่งเราถูกสอนมาว่าเวลาที่เราเจอใครที่เขาอายุมากกว่าเราก็จะต้องทำความเคารพ ดิฉันก็ยกมือไหว้เขาก็คือเป็นการทักทายเป็นประเพณีของคนไทย แล้วเหมือนสนธิก็แบบว่าก็คือแบบตกใจว่าทำไมเราไปไหว้มันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งดิฉันไม่ได้คิดอะไรดิฉันคิดแค่ว่าวันนี้เราก็คือ ถ้าถามว่าเขาผิดเราก็ผิดเพราะเราไปว่าเขาจริงดิฉันไม่ได้บอกว่าดิฉันไม่ได้ว่าเขาเราว่าเขาจริง นะคะเรายอมรับ สุดท้ายเขายกฟ้องสนธิเนี่ยยกฟ้องดิฉันแล้วแถลงต่อศาลเองด้วยวันนั้นน่ะ แล้วก็มีคนที่เหมือนรู้จักอ่ะเหมือนดูข่าวแล้วเขาก็อยู่ในห้องแล้วก็ยิ้มให้แล้วก็แบบเหมือนทักทายแล้วก็ยกนิ้วให้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยดิฉันก็ยังไปขอบคุณแล้วก็บอกว่าอยากขออนุญาตว่าเราจะเอากระเช้าเนี่ยไปขอบคุณที่เขาไม่เอาเรื่องเรา ดิฉันไม่ได้กลางกาอะไรเลยค่ะเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องปกติแล้วเราก็ไม่ได้เคยไปบอกว่าอุ้ยกูไม่กลัวมึงไม่มี กลัวสิคะของแบบนี้ไม่กลัวได้ยังไง นะคะมันเป็นคือเราไม่ได้แบบเจนคุกเจนตารางอะไรมาก่อน ก็ปรากฏว่าเขาบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเก็บเงินไปทำบุญคุณน่ะต้องไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ย ดิฉันยังจำมาจนกระทั่งทุกวันนี้เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าเรื่องของคนต่อคนเนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องที่ มันไม่มีความจำเป็นอะไรจะต้องมาห้ำหั่นกันนะวันนี้นะคะเหมือนอย่างกับที่วันนี้นะคะมีกรณีของการฟ้องกันว่ากันในฝ่ายเดียวกันเนี่ยดิฉันบอกว่าเฮ้ยพวกคุณจริงๆแล้วเนี่ยนะ บางคนเนี่ยก็ต้องยอมบ้างนะคะว่าตัวเองเนี่ย ไปว่าเขาก่อน นะคะอย่างบก.อย่างเงี้ยเป็นผู้ชายก็ไม่ควรไปอะไรเพราะปีใหม่เนี่ยเขาทำตรงนี้ดิฉันไม่ได้บอกว่าเรื่องนี้ใครผิดใครถูกนะคะ แต่อยากจะบอกว่าในขณะที่ปีใหม่เขาโดนเนี่ยเขาโดนสาหัสแล้วคุณไม่น่าจะไปซ้ำเขา นะคะหลายคนเลย จริงๆพวกนี้ก็เป็นคนเสื้อแดงเป็นฝ่ายเรานี่แหละแม้กระทั่งฟอร์ดอ่ะก็เหมือนกันอยู่ดีๆก็มาด่าเพื่อไทยหรือแม้กระทั่งน้องไผ่ดาวดิน วันนี้บอกว่าเหมือนเดิมเพิ่มเติมศัตรูที่เพิ่มเติมคือเพื่อไทยคุณโพสต์เพื่ออะไร เพื่อไทยไม่ได้ไม่เคยช่วยคุณนะคะ การเป็นพรรคเพื่อไทยมันลำบากค่ะเพราะว่าเราเป็นรัฐบาลส่วนคนที่โดนคดีเนี่ยวันนี้มีพรรคก้าวไกลเนี่ยนะคะคนของพรรคก้าวไกลออกมาพูดบอกว่า เป็นรัฐบาลมาต้อง2 เดือนแล้วแต่พรรคเพื่อไทยก็ยังไม่ไหวติงเรื่องของนักโทษทางการเมืองหรือกรณีของการนิรโทษหรือกรณีของการช่วยเหลือนะคะ ผู้ที่ถูกคดี112ดิฉันบอกว่าเป็นรัฐบาลนะ แล้วเรื่องของคดีความมันเป็นเรื่องของศาล พรรคเพื่อไทยจะไปทำเหมือนมึงได้ยังไงที่ไปล้วงลูกทำให้ไม่ดำเนินคดีกรณี99ศพอะ เราเป็นรัฐบาลเราไม่ได้มีหน้าที่ที่จะไปทำอะไรตรงนั้น นะคะดิฉันไม่ได้หมายความว่าดิฉันไม่ได้อะไรเขานะก็เห็นใจอะ แต่ว่าคุณมาพูดอย่างนี้เหมือนคุณโยนทุกอย่างให้เพื่อไทยอะแล้วเพื่อไทยเขาไปบอกให้คุณออกไปทำเหรอใครบอกให้คุณออกไปหรือคุณไปมีแนวร่วมอะไรกับใครคุณต้องไปเรียกร้องเอาจากตรงนั้น นะคะถ้าคุณไปเรียกร้องเอาจากตรงนั้นแล้วเขาไม่ได้ ก็ต้องใช้วิธีที่แบบถ้ามาโพสต์แบบนี้เพื่อไทยเขาเสียหายแล้วเขาจึงจะช่วยคุณได้ยังไง ของแบบนี้มันช่วยกันทางลับหรือช่วยกันอะไรได้ แต่คุณต้องไม่ให้เขาแบบอย่างนี้มันเป็นแบบนี้ก็เท่ากับว่าคุณไปตัดหนทางที่เขาจะช่วยเหลือคุณดิ นะคะ ต้องฝากไว้หาเนี้ยนะคะเพราะว่าดิฉันบอกว่าเห็นใจหมดแหละมันไม่มีใครควรที่จะถูกดำเนินคดีแม้แต่ทักษิณเองที่กลับมาแล้วไปนอนอยู่ชั้น14เนี่ยมันก็ไม่ควรมีใครไปนอนทั้งนั้นแหละค่ะไม่ว่ามันจะสุขสบายแค่ไหนเพราะว่ามันเป็นโรงพยาบาล แล้วทำไมพวกคุณถึงได้มองว่าโอ้โหทักษิณมามีอภิสิทธิ์นู่นนี่นั่นเป็นผู้ป่วยทิพย์เป็นนักโทษทิพย์หาอะไรของมึงเนี่ยวันวันหนึ่งไม่ต้องมีอะไรเหรอฮะแล้วในประเทศเนี่ยมันเป็นอะไรนักหนา แล้วถ้าเกิดพูดออกมาแล้วดิฉันถามว่าคำเดียวเลยนะ เมื่อไหร่กูก็จะถามคำนี้ว่าแล้วมึงจะทำไม มึงทำอะไรได้ นะคะ กฎหมายเขามีวันนี้ต้องถามว่าสิ่งที่ทักษิณทำเนี่ย เขาละเมิดกฎหมายหรือกฎระเบียบของราชทัณฑ์ข้อไหน มึงจะทำมันมโนทำไมว่าเขาป่วยจริงหรือไม่แล้วทำไปนอนอะไรอยู่ที่นั่น ตกลงนอนอยู่จริงไหมจริงๆนอนอยู่บ้านหรืออะไรแล้วจะเสือกอะไรล่ะคะ มันเกี่ยวอะไรกับปากท้องมึงวันนี้ทักษิณเป็นแค่ผู้ชายคนหนึ่งที่กลับมารับโทษ แต่พอดีป่วยก่อนก็ต้องรักษาก่อนไหม ขนาดฆาตกรกราดยิงเนี่ยที่พารากอนเนี่ย ทุกวันนี้ก็ยังรักษาตัวอยู่เลย นั่นคนตายตั้งเท่าไหร่ทักษิณเขาทำให้ใครตาย โอเคค่ะนะคะมาทักทายกัน วันนี้ต้องบอกว่า มีหลายอย่างจะพูดเนี่ยแต่ว่า เดี๋ยวรอให้ตกผลึกก่อน นะแต่ดิฉันบอกเพื่อนๆทุกคนในนี้นะท่านผู้ชมทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะคะบอกเลยค่ะว่า ไม่ต้องไปห่วงละค่ะไอ้พวกที่บอกว่าล้มไม่เป็นท่าเดี๋ยวเพื่อไทยก็ต้องปลดเศรษฐาเดี๋ยวรัฐบาลเนี้ยอยู่ไปได้แค่2 ปีเหอะเดี๋ยวก็นู่นนี่นั่นดิฉันบอกได้เลยค่ะว่าการที่มันมีอาการอย่างนี้เพราะมันรู้ว่าเพื่อไทยไม่มีทางเป็นอย่างที่มันพูด ปั่นไปเถอะค่ะแม้กระทั่งดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยถ้าทำไม่สำเร็จจริงๆนะคะเพื่อไทยก็แค่ออกมาขอโทษประชาชน เพราะ อะไรนะคะ ธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ให้ทำอ่ะ แล้วก็ไม่ได้ช่วยให้เอาเงินอ่ะส่วนที่มันบอกว่าจะไปเอาเงินที่ไหนเอาเขาเป็นรัฐบาล เวลาที่เขาบอกว่าจะเอาไปเอาเงินที่ไหนมึงก็มาค้านไง เงินน่ะมันไม่ได้ไปหาหยิบเอาตามไหนได้นะคะ เงินนี่คือเงินงบประมาณซึ่งมันยังไม่ออก เขาก็ต้องการทำบล็อกเชนตรงนี้เพื่อให้ประชาชนเนี่ยไปใช้กระตุ้นแล้วพอเงินงบประมาณออกจริงๆเนี่ยก็ค่อยเอามาคืนซึ่งณตอนนั้นก็ได้ภาษีแล้วอะไรแล้วเนี่ยมึงนึกไม่ออกเหรอ นะคะมึงนึกไม่ออกเหรอ แล้วดิฉันถามว่าวันนี้ การที่ถ้ารัฐบาลไม่สามารถที่จะทำดิจิตอลวอลเล็ตได้หรือจะต้องไปอะไรเนี่ยไม่ใช่ความผิดของพรรคเพื่อไทยที่บางคนบอกว่าเห็นไหมสุดท้ายก็ทำไม่ได้ตระบัดสัตย์มึงต้องไปด่าไอ้พวกนั้นรวมทั้งไอ้อรหันต์ที่ตั้งมาเนี่ยนะการเป็นอรหันต์เนี่ยนะคะคืออะไรเขาไม่มา พูดง่ายๆว่าเขาไม่เข่นฆ่าไม่ทำอะไรใครไม่ทำร้ายคน นะคะตั้งกันเข้ามาได้ยังไงแต่ละคนน่ะ มันเอาอะไรมาเป็นอรหันต์ถ้าไอ้พวกนั้นเป็นอรหันต์ในพรรคเพื่อไทยก็เป็นมารดิแล้วพวกกูล่ะ ตลกมาก เชื่อดิฉันค่ะ เพราะการเมืองเนี่ยมันที่มันผ่าน8 ปีมาเนี่ยมาจนถึงตรงนี้เนี่ยนะคะยังไงยังไงต้องผ่านตรงนี้ให้ได้ทุกคนจะรู้กันดี ว่าต้องเปลี่ยนผ่านตรงนี้ให้ไปให้รอด แต่กระท่อนกระแท่นแค่ไหนก็รอดค่ะ นะคะทีนี้ไอ้พวกที่ออกมาค้านเนี่ยดิฉันก็เข้าใจค่ะว่าที่อ้างอะนะคะว่าเป็นห่วงเป็นนู่นเป็นนี่ก่อนหน้านั้นเนี่ยของรัฐบาลประยุทธ์เนี่ยมึงไม่เคยห่วงประเทศเลยเหรอ นั่นไม่ได้กู้เงินเลยนะน่ะ นะคะสแต็กกันขนาดนั้นน่ะ นะคะอ่ะ มาทักทายกันค่ะอ่ะคุณรามคุณแรมหรือคุณรามไม่รู้นะคะ แล้วก็คุณบัวงามน้องพระจันทร์นะคะมา ทักทายกันค่ะนะคะคุณณัฐพร คุณวรุณีน้องพระจันทร์สีน้ำเงิน มาค่ะใครยังไม่ได้แสดงตัวคุณชิดมาแล้ว นะคะ <laughs> วันนี้ top form มากเลยเจ๊ <laughs> ขอบคุณมากๆค่ะนะก็เป็นกำลังใจให้กัน นะดิฉันเองเนี่ยจะบอกว่า แม้กระทั่งคนที่บ้านยังบอกเลยบอกว่าให้มันเท่าไหร่เนี่ยพูดสักขนาดนี้ <laughs> ไม่มีละค่ะนะคะดิฉันก็ทำมาหากินขายนู่นนี่นั่นไปขอบคุณนะคะหลายๆคนที่สั่งซื้อน้ำมันนวดยาหม่องอะไรพวกเนี้ยนะคะก็นั่นแหละค่ะ ก็เป็นอะไรที่ดิฉันบอกว่า